ายส้มตำคุณผู้ชมครับตอนนี้คือวัตถุดิบขึ้นราคาทุกสิ่งอย่างเส้นมะละกอหรือว่ามะนาวเองนะครับทางร้านก็เลยต้องใช้วิธีครับยังคงราคาเดิมแต่ลดปริมาณลงให้คนขายก็อยู่ได้คนที่รับประทานก็อยู่ได้ครับ ร้านหนองคายส้มตำรสแซ่บนะครับอยู่ในตลาดสิริวัฒนาอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับซึ่งถือว่าเป็นร้านชื่อดังมีลูกค้าสั่งซื้อรับประทานตลอดนะครับมีเมนูตำแบบนานาชนิดไม่ต่ำกว่า 20 เมนูแล้วครับส่วนส้มตำก็จะมีทั้งตำปูปลาร้าตำไทยแล้วก็ตำลาวและใช้วัตถุดิบทั้งมะละกอมะนาวกระเทียมพริกในช่วงนี้วัตถุดิบแทบทุกอย่างมีการปรับราคาขึ้นสูง 2-3 เท่านะครับทำให้ต้นทุนสูงไปด้วยละครับ
ทางด้านนายชรุตเผือกชายเจ้าของร้านบอกเขาว่าตั้งแต่ขายส้มตำมานานปีนี้วัตถุดิบมีการปรับราคาสูงขึ้นพร้อมกันหลายชนิดเลยค่ะทำให้ต้นทุนสูงขึ้นตามไปด้วยโดยเฉพาะตัวนี้เลยมะละกอจากราคาขนาด10ถุงก่อนหน้านี้ขายไม่ถึง100บาทวันนี้ค่ะราคาป้าเข้าไปถึง370บาทแล้วเพิ่มสูงขึ้นมาหลายเท่าตัวเลยนะคะส่วนเส้นมะละกอก็ปรับราคาเช่นเดียวกันกิโลกรัมละ25บาทก็ปรับขึ้นมาอีก1เท่าตัวเป็น50บาทมะนาวก็มีการปรับราคาสูงค่ะกระสอบ400ลูกจากราคา300ถึง400บาทขยับไปกว่า 1,000 บาทแล้วนะคะและกระเทียมก็ยังปรับราคาสูงขึ้นด้วยทำให้ต้นทุนสูงมากๆเลยค่ะในช่วงนี้ก็ยังไม่ขึ้นราคานะคะยังตรึงราคาเอาไว้ก่อนแต่ว่าขอใช้วิธีนี้ค่ะใช้วิธีปรับลดปริมาณลงแต่ลูกค้าก็แอบบ่นเหมือนกันนะคะส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจซึ่งจะขายขั้นต่ำอยู่ที่ครกละ40บาทนั่นเองค่ะ